ยิงไม่ตาย ไม่ ไม่เป็นวันที่
อาก้า
หามึงเด้อ
โอ้ยหัวบินเอ็นเก่าซีหัวบินเลยไอ้ทิน
เจนเจน
แสบใจเดี๋ยวกูแป๊บนึงกูขอกด
โกง
เอาเฮ้ยกดไม่ทัน
กูก็ทัน
เอ้ยท่านฝ่าท่านฝ่าอย่าฝ่าบอก
โกง
เจน
เกมนี้ใจมันใจมันชนะได้อ๋อ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยระเบิดมาเลยไง
เอา
เอาเอา เอา
เออ
น่านกลัวแล้ว
เฮ้ย
น่า
จากวันนี้ตั้งไอ้วัว
น กลัวแล้ว
เอาไอ้จากวันนี้ดิแป๊บ
ตาย
โชว์มึงอย่าอยู่ซื้ออยู่ซื้อ ไอ้จีเอ็มเห็น
น่าน กลัวแล้ว
เหลือแล้ว
โป๊เพ
สองรอบในหนึ่งวัน
งว่ะ โอ้ย
โอ้จากวันนี้
จีเอ็ม
ยังนี้จูกัน
แบบเจอแบบหนึ่งที่หนึ่งสองเลย
เอ้ยเออสวย ยังแบบมึงเพียงสวยว่ะ
แต่ว่าวาบแต่บ่าวาบแต่บ่าวาบ
เลื่อนคันพร้อมนะ เลื่อนคันพร้อมนะ นานหัวบิน
กูยิงไม่ได้นะ